โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อน้องแหล่อีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องพบพ่อน้องแหล่มื้อนี้ก็อยู่ทางดินแม่ตู้เพิ่นคือเก่าพี่น้องผู้กับอากาศลมๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่ามื้อนี้ก็หลังจากมื้อวานนี้พักเพราะว่าเป็นมื้อวันศีลเนาะพี่น้อง โดยมามื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้อง โดย อืมกับอากาศลมๆมาพี่น้องเอ้ยอืม มือนี้ก็ซอยกัน ตั้งเสาลักหัวแม่ตู้เพิ่นพี่น้องโอ้โห แล้วแล้วทางข้างกับทางหน้าพี่น้องมาบัดนี้ยังทางหลังบัดนี้ ยังสี่เสาบัดนี้เนาะ อ่าสบายดีเด้ออายพามีเด้อ
โดยสบายดีน้องหลาคำแพง
โดย
โดย
อืม
พอดีไอ้อันเอาอันนั้น เอาไม้มาใส่อันลุมมานั่นให้ลุงเปียกจูดเอ้ยลุง
โดย
เปลี่ยนกี่ตัวนะมื้อเช้านี้คอยได้จุด ไปจูดเองมื้อเช้านี้
อืม มาก้อยอยู่นี่เลยเนาะบัดนี้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สี่เช้าสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยมาคอยทางหลังเอา
แม่น พอดีจังใกล้เลยเนาะ
แม่จังใช่ จุดจุดเตาพิงไพ่นะ มื้อแรกมันไปเฮือนเจ้าแบบนี้เด้อได้
ไปสุดเดียวที่สองมือทำไมไม่ใครท่วงเลย
ตักทราย
ไปทุกอย่างเลยได้ว่าอยู่แต่ว่าเจ้า
<laughs> สบายดีเด้อ
สบายดี
สบาย สบายดีเด้อ
ป้าบ่ได้พี่น้องเลยมันบ่มี
กินได้ไหม
ป้ากะล่มตึ้งเลยนะ มันบ่แซ่บประมาณ
กำลังตักหิน ทรายตักมาเรียบร้อยแล้ว
ถ้าจะกินมันหลับท้องมัน
อืม กินมันวะเทว
ออกทำไมเทออกทำไม ออกทำไม ติ๊กไม่สิไปเลย พอแล้วเหรอ
ตั้งสาม
พอบ่
กี่รักกี่รัก
สี่สี่ลัก
หลายใส่ได้หลายเห็นแล้ว
สี่ลักสี่เสา
เรือกระทมไปแถวคุมตัวมันก็เต็มเพิ่มเพิ่ม
ง้อเครื่องสอบมึงนะไป
ตั้งขึ้นแล้วก็เอาก้อนบล็อกมาค้ำไว้พี่น้อง
จอยเติบแล้วนี่
ไป
เสียมไพ่นี่นะ
มาอันนี้
เยี่ยมเฮาแหละ
ถือมาพี่
บ้านนี้เก็บเมื่อขุดตอ
เสีย ร่วมด้วยช่วยกัน
เก็บเมื่อขุดตอ
ให้ลุงเปลี่ยนจูดกับมือแรง
เปลี่ยนตัวนะ
ตามน้องช่องน้องผู้วงเลยได้พี่น้องเด้อ ไปไปเอาปูน
ฝากติดตามติให้กำลังใจ
ไปแก้ให้เจ้าไป
โดยโดย
น้องภูวง
ไปอยู่รอไปเอาปูนเสียใส่ล้อมาเลย
ไป
ดีใจ
เดี๋ยวอยู่น้ำมีค่ะเด้อ
กำลังไปอยู่เอาปูนพี่น้อง มาสมอยู่ทางนี้เลย ข้างหลังยังสี่สี่ลักสี่เสา
เอาดินบล็อกมาใส่แบบนี้นะ มานั่งทาน นั่งทานั่งทาอ่ะนั่งทาโอ้นั่งทาแม่ เออแม่ไปเอาปูน
วัน
ส่วน
นะมา
ส่วนมีจำนวน
เด็กเขามาเลยก็นั่งทาก็ได้
จะเที่ยวเนาะ
ซ่อนผมไปเอาไปทางหน้าเฮือนผมไป
นั่งทาให้ก็ได้เด้อ
แล้วอีกอันหนึ่งไป
ใช้มีดเอามาอยู่บ่
ได้เสียมซับแล้วแหละ
อ่ะคือเอาเครื่องสอบ
เอามีดปาด
เอาเครื่องสอบมาแล้ว
นอกจากมีดปาด
เอาเครื่องสอบ
ครับนาตีปาดพัวแล้วเสียศพมันดิ
เออกระเทียมซับหัวมัน
นี่ผมจะเอามีดอยู่ นั่งให้เลยลูก นั่งก็เด้อ
อย่าไปเต้เปียกขาดเลยลูกเอ้ย ลูกหลาน
อ้ามีดเผาค่ะอันนี้
เดี๋ยวอย่าลงไป
ที่ดินลงมาแล้วหากระซ่าน
มาพี่
เอาร้านจะสุดไป
เอามาพี่อุ้มมาพี่ พี่มาขี่ม้าฮะ ขี่ม้าฮะ
เอาไปหายทางอย่าเปล่าค่ะ
ตัดไม่หายมัน
ไปหายทาง
ให้ผ่าน
ไปเครื่องสอบเด้อ
น้องพวงยกน้องพวง
เครื่องสอบเครื่องสอบที่เอาน้ำมาถอกเลย
ยกไหวไหมเนี่ย
เฮ็ดเฮ็ด
แม่ ไปกันอะไรพ้นนะเครื่องสอบกันลูก
หืม
อุ้ม
ให้อุ้มได้ได้ไม่ย่อใส่ทะเลกันนะ ใส่ทะเลกินไปเอาเอานี่
นะได้ป่
มากลางนี่ก็ได้นี่นะกลาง ปูนมันอยากแข็งเลยได้นี่
ว้าปูนมันจะแข็งอะไรนี่ฮะ
อืมได้อยู่ เพราะว่าเขาเทเอาเทเสา
เอามาเที่ยวออกกันไหม
เดี๋ยวบอกก่อนแล้ว
ออกล่ะไปไปนั่งนอกไป
ไม่เท่าเลยเพื่อน เจ้าเหตุเพื่อน
เองแต่ก็เปิดด้วยกันเลย
เอาอีกหน่อยนึงเอาออกอีก เนาะ
น่าจะคุมหนึ่งสองสามสี่
มันอยากแข็งมันทะลุเนาะ
พอแล้ว
เนี่ยอุ้มมันออก
เอาส่วนตั้งออกก็ได้
แข็งเลยทั้งลุมกูนี่โอ้ยยอไม่ได้
มันถือ
แม่ แม่
ลูกกูช้างเห็ดเรียกมาพี่มานั่งสิ นี่บนมันเป็นเป็นให้น่าพี่เรียนเรียนนั่งรถ
พ่อไปเจ้า
ไม่บอกเรียนค่ะจะขึ้นมา
ให้นั่งพะเริ่มปังงาง
ปูนแข็งเลยนี่
โอ้ยมันหยุดลุ่มหมูยาน้ำถือกันไม่ตก
ฉันบอกหาแนวอันนั้นเนาะ แนวเทนี่แข็งหมดเลย งานน้องพวงสั่นไงคนได้คน ออกมาไหม
ส่วนที่ว่าจะไปก่อน
ใส่แล้วกันได้มี
ให้ล่มนะ
ตักน้ำใส่บ่พอ
ให้ล่มนะ
ตั้งที่ราคาเนาะดีเลย มันมีขึ้นมาห่อเนาะเปิดขึ้นมาแบบนี้
เออตอนแรกครับตอนแรกคืออยากล่มนะ
ใส่เสื้อแขนยาวก็ ไปไปนั่ง
ผสมปูนเนาะบัดนี้กะ
เอออย่ามาใกล้
มาปูนไว้เลยพี่น้อง
ให้ครับพวง งาม
ตั้งเสาก่อน
กดปูนไว้
พอดีแล้วเนาะทางหลังเฮือนเป็นตู้คำเพิ่นก็ได้
แล้วแล้วบ่ ดึงขึ้นมาจับแขน
เบิ่งสิเอาลอกออกมา
พอเลยพ่อนี่แค่นี้แหละ
ได้ประมาณจะคุ้มแล้วนี่
พอดีแล้วสำนักอะพอดีแล้วเลยป่ะจ้ะ
สอง สาม
ถ้าบ่แล้วก็จังเอามาใส่เพิ่ม
พอดีพอดีแบบแรกเลย
ทาที่ปูนใส่กันเนาะ
มีโกนถ่าตะคำเก่งก็ คำเก่งไปจับบานช่วยตะวันบัน ตะวัน อีตะวัน
พอวัน
เดี๋ยวอย่ามีแมงงอดเด้อลูกเด้อ
โอ้ งอดต่อใด
ช่วยกันตั้งแต่ตอนเช้าเนาะ
แล้วตีภาพ
เฮ็ดแล้วแล้วก็ เอาก้อนบล็อกมาเต็งใส่พี่น้อง เพื่อบ่ให้เสาล้มให้มันแน่น
เออ เอาหวังว่าตัวมันมาเนาะ
ยังแต่ทางหลัง จนสุดทางหน้า ร้อย
ตกใส่
ที่ได้อยู่บ่เที่ยงบนลุ่มบนนี่ค่ะ เพิ่งแม่ตรวจสอบก่อนเด้อ เออได้อยู่ดอก
อย่าได้ลงคือเสาหลาหะเนาะ
ได้อย่าว้าวนะ มันบ่ได้ขึ้น
อย่าได้
ไปไม่มี
เทิง
ตกเด้อตกเด้อ
บ่ได้ขึ้นเทิงดอก
มัก
มันสั่นมันสิบ่อยู่
สไลเดอร์บ่นะ อือเพิ่นม่วนเนี่ยค่ะเพิ่นยิ้มอยู่
ถึงสไลเดอร์น้ำเที่ยวบ่เนาะ เนาะ ขึ้นมา
นั่งยกได้ลูกนั่งนั่นแหละ
กำลังไปเอาขู่มา
เฮ้
เอามาให้เมียน้ำนะ
เบิดระบบเห็นแล้วว่าคุณไม่ระเบิดยังนะ
ฮะ ป้า มันว่าคนคนเราไม่เท่าเมื่อเลยคนจะลืมข้าวดู
แล้วส่องจ้ะ
แล้วตรวจงานได้มื้อนี้เรามาตรวจงานได้
มันบอกเป็นยังไงบ้าง
พ่อแล้วก็ยังบ่ถ่ายทำเฮาก็ได้เรียนนะ
โอ้ยมันก็อยู่พอดีแหละ
มาแต่เช้าเด้มื้อ
แบบคล้ายๆว่าผ่านไปก่อนหนนะ โอ้โหดำเนินการไปถึงไหน
เอามาขู่ใส่เลยได้นี่
ก็แหละ
นี่ยังบาดเนี่ย
อ่ายังบ่ทันเอาเบิดประปูนนี่
ตกใจ มันตกของนางนี่ดอก
คือบอกมาจะใส่ฉันดอก
ถึงการเลย
คือบอกมา
เอามาคูนะ
อ๋อหลังจากนั้น
โอ้โห
มา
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 ละติ
ไว้ๆเลย
เอาสองอัน
เอ้า
จะเพน
ให้เลยให้มันถือรถนะ
ลากเลยลากตอนนี้เลย
ถือน้องกูวงโลด
เด้สองจุดเสือขาวซ้ำเพิ่น
ถึงวันนั้นเลยเนาะ
ข่อยคือกันเด้อบริต่างเอาไปละติ
ว่าเพิ่นเพิ่นมาไว้กำลังว่าโอ้ยสิไว้หนุ่งมืออื่น ยังเลย อ๋อกำลังว่าสิไว้หนุ่งมืออื่นก็คือ
พ่ออยู่บ่นี่ฮะ
พอพอ เดี๋ยว
ระวังตกเด้อ
นี่นะ
ออกไปยาก
หลายๆเด้
บัว
โอ้ยสากหลอนด้วยลมเนี่ย
เอาไปแล้ว
มันน้ำเนาะ
เอาน้ำใส่ในที่เจ้า
ใส่หน้าอีก
แสนก็ได้ นี่จะใส่ทางกลางคนนี้นะ
เออ
ตักน้ำมาใส่พวง
เอาเอาเอาเตรียมมาทางนี้นี่นี่นี่เตรียมมาทางนี้ มันมีทางเดียว
เอ้ยน้องสาวนี่เนาะ อยู่บ่ เก็บเด้อ
พอแล้วบอก
เราแล้ว
เอาเลย
ไปทำใหม่
เอาไว้เช้าใหม่
ตั้ง มันมัน
เดี๋ยวเอ้ยนั่งดีๆเด้อเด้ออย่ายับสูงๆเด้อ
แม่นปานนั้นปานใดพี่น้องเอ้ยแบบเดียวกันเลยกับคอมแบบบ่มี เปิดอยู่บ่คลิปนี่ค่ะ เดี๋ยวเว้าผู้เดียว บ่บ่บ่ต่างหยังกับของบ่พอมีพี่น้อง บ่ว่าสร้างคนเก่า ฝากช่องน้องสาวหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยผู้วงฝากแม่แม่ เอฟ ซี ให้กำลังใจเพิ่นแน่เนาะ จังได๋สิได้กดอยู่บ่อีหลาเดือนนี้ค่ะ ฮะ
ทางเมืองก่อน
ฟังเบิ่ง ทางก้อนบัดนี้
ได้เลยสาวหนึ่ง
เอาบล็อกไปนะ
ยังสามบอก
บล็อกตัวน้อยสองน้อยสามน้อย
พออยู่บ่ล่ะ
นั้น
ก็ให้ภาพบรรยายพี่น้องเลย
ได้ก่อนนะ
ไปได้สิได้โชว์หน้าปกน้องผู้วงนี่เนาะ
เอาแล้วกินอยู่เจ้า
เออ บ่ไปเลยให้เราถ่ายหน้าปกต่างหากไปจังไรพัดย่านย่านต้นยิงแขว
คุณจะต้องการ
เนี่ยมันอ้าเขี้ยวอยู่
มานำใส่กระดู
เบียร์ใส่กลางพี่อ่ะ แค่นั้นหนึ่งมันแข็งมัน มันบอกแค่นั้นหนึ่งบ่ใส่ลาย
น้ำบริมี ดึงส่งกับส่งเงี้ยวกันยาน
โอ้ ยังสะยังจะเสา
สาม
สาม
เออเสานี่เขาจะจงไว้สั่นเนาะ
เป็นกูฮะ
คือในห้องอ้อมล่างบน ต้นโมกเข่า ต้นโมกปูนเข่า
ต่อได้จ้ะ
เลยบ่
ลงเลย
มาหักมาเที่ยวหักวะ
อย่ายับขึ้นสูงเด้อมันสิล่มนะฮะ นั่งอยู่ลูกนั่งอยู่ต้องยืนนั่งลง
ก็ได้มีแนวตัวเด็กน้อย
นั่งลงลูกนั่งลง
แต่แล้วบ่ได้เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกหลานก็ได้
โอ้ลาลา
คู่หนึ่งจ้า
อยู่เลยได้คน
พอบ่
พอจ้า
มาเออเท่านั้นแหละ
กระล้นไว้มัน
ทางนั้นทางนั้น
มือสุดสูงไหม
ต้องแลมนอกบ่มัน ไม่ได้ภาพ
ต้องจับกัน
มากง่ายแต่แท้มาคุย
ยังคู่หนึ่งเนาะยังสอง
ยังอีกสอง
เอาเข้ากลางอะไรนี่
ทั้งหลาย
อูไปถือว่า นั่นแต่พอพอครับบัวนี่แหละ
เอามาอีกน้อยหนึ่งเป็นไง มันเต็ม
เอาอีกแล้ววะ
บ่เลย
เออมาอีกแค่คนปูปู
ลงคู่
ปูหนึ่ง
คู่หนึ่งก็ได้คงคู่ก็ได้
นะครับ เอามา
บ่ได้คุดบ่ทางหลังนี่ฮะ ไปขึ้นมาไปล่ะ
นะสวัสดี
ไม่ได้ข้างในคือกัน
พออยู่
ไม่ใช่ หักน้อยๆเนี่ยไม่แข็งไม่แข็ง
ต้องเลยสวัสดีนะนี่คน
นี่น้อย ล็อกล็อก
บัดนี้พอเป็นเลยได้ผสมปูนเลยแรมเอ้ย พอเป็นแน่แล้วบัด
น้ำใส่อีกก่อน
มาใส่นะ
ก้อนหนึ่ง
ใส่ทางกลาง กูใส่ลายเด้อ พอ
ตะวันลองครบใหม่แล้ว แง่นเดี๋ยว อันนี้ค่ะเออ เวลาใส่อันนี้ไพ่มันกินไพ่แห้งเนาะ เงียนบัไดจักมันสิเร่งตรึงเข้าไปเลย
นักเนาะยัง
เขาเลยคิดว่าคนมันน้อย
เออ
ไอ้โยมมาจนเบิดกูรักมาเศร้ารักได้อะไรรัก
อันนี้ เอาไม้เอาไม้ตัวนี้มันกินไพ่แห้ง
เดี๋ยวไป
เร่งบัไดจักมันตรึงไพ่นะ
อะ เดี๋ยวกันกัน
เสาที่สามมันเนาะยังเสาสุดท้าย
เวลาตะวันเร่งจักตรึงมันก็
ตัวนั้นน่ะใส่หลายๆในบนผักนะ
เออมาไม่ทำมามันลงทางจ้ะ
ซิโร่บ่
โบ มันที่อ่ะมันที่ โอ้โหมันจังปูนเนาะ
ถ้าเป็นขนาดนี้
เอาไว้ มือหนึ่งเอาออกเออ
มาพะเฮล
ใกล้นะอย่าไปเถียงเด้อ
เอาอย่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 า
อย่า
แล้วแต่เว้นแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้จะเว้นคือจะเว้นบ่เว้น
อย่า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  ออกมาที่ตกนะ ฮะเดี๋ยวบอกวันครบพื้นนะคะ มาเบิ้งพี่มาเบิ้งพี่
โอ้ย
มาพี่มาสิบอกนี่
ทางนี้ก็ยังได้ได้เนาะสามห้องเนาะเลย
ฮะ
ทางเพื่อนแม่บิ่งกับพ่อเพชรนี่เนาะ
เฮ้ยยังกว้างอยู่ข้างหลัง
สามห้อง
กว้างกว่ากว้างกว่าตัวเจ้าจงเพื่อนเจ้าอีก
แต่ทางนั้นนะ
นี่ยักมานี่ เล่นไหนเล่นโค้งฮ่าฮ่าฮ่า ย่อขึ้นเงี้ยมานี่นี่ก็
มาอีกลูก
เห็นไหม
ไปเลยลูก
นะบ่ยากว่าพ่อเฮา
เออยืนเบิ้งยืนเบิ้งค่ะยืนเลียเบิ้งค่ะ
แล้วมาสิตั้งตรงนี้เจ้าน่ะ
ฮะ
ตั้งตรงนั้น
รถสิได้ดีอยู่
เอาไป
ป้าตัวมันลายเหรอไป โอ้ย ย่านแต่มัน
ช่วยกัน
ย่านมันถือช่วงนี้
โอ้มันก็ได้สำคัญนั่นแหละเราเราตาก็สำคัญ
ย่านถือช่วง
เออเป็นไปไป
อย่าอย่าอย่า
เตรียมมาเตรียมมาลูกเออปูนนี่ละพ่อ
อย่ามัน
ตัวหน้าคันเก้านะเอาทรายใส่ให้เดียวเด้อ
ฮะ
เอาเตรียมนะ
เอาใส่ใส่กับเมียเฮ้ยไปตักมาใส่
ว่าคันคันคันยามันบ่พอนะกล้าเบิ่งพออยู่
พออยู่ดอกพออยู่ดอก เอาน้ำมาหน่อย น้ำมาใส่ ตัง ใส่บ่ใส่ลายเด้อ
นะ บอกนะ
โอ้
ปั๊มมันแห้งไว้โอ้ย ปัดปัด
ใส่อีก ใส่หนึ่งใส่หนึ่งบัวลายเด้อ พอ
โอ้หลายยังหลายที่เขา มาก็ วงเห็ดอันก้อยดินทำ
ใช้แค่จาน มันบ่ได้ลาดปูน โอ้ยเพิ่นให้เพิ่นรักเพิ่นก่อน
มันก็เต็ม
ยังบ่ได้เอาลักขืนซ้ำเขาเอาไป
เบิ่งบล็อกมาให้นะ
เอาบอกไปเพิ่นแหน่
ก้อนสองก้อนสามก้อน
เบิดแล้วบ่เอามานะ
พอดีเนาะ
โอ้ยจะดอกมาละ
ผู้ผู้ผู้ ผู้ผู้ผู้ ผู้ ราคาพักไม่เท่าเนาะตัวนั้นลืม
แม่จังก็
เออ พบประวัติทอง
เอามาให้
ท้ายวันเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่ในเนาะพี่น้อง
มาไม่ตะไคร้เลยค่ะ
กบบานประตู
งบว่า
แต่พอมีนตัดเทล้นแท้
เสาสุดท้ายวันนี้พี่น้อง พอดีเลยปูนกะ
เออนี่ชูกระไพไอ้เปลี่ยนนี่มาจูด
คิดว่าสิเหลือ
เอาลงมาดิได้
เอามาแล้วล่ะกูหาแล้วแหละ
กำลังสิเท
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ สาวสิ
ลักสุดท้ายเนาะพี่น้อง เบิดบ่
ไปหากินกับไฟลุงเปลี่ยนก่อน
ตกเด้อเทวตกเด้อ
พกเด้อครับ
เทวจะตกจะขึ้นแล้ว
น้อยจะจ่อยเก็บในเนี่ยนะ
ปาหันเบิดแล้วนะหันปามาเลย
ว้า โอ้ย ดูลึกแสน
เป็นบ่วงซะก่อน
อย่าง
จะเป็นบ่วงทางหนึ่งแล้วก็ดึงแล้วกัน
มันต้องมี
ไม่บ่ได้ดอก ให้น้องแหล่เอามาหันเบิดก่อน เอามาเอามา จะเป็นบ่วงตัวหนึ่ง
บ่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ยมันลมลมมันต้องให้คอยลงไปจูดยังไง
เจ้าต้องน้อง
ว่าต้องกระสอบใหญ่
เอาเสียมมา เสียมมาดู
เอา อ้าวตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งค่ะ
ปล่อย
เชือกมันปล่อย
ป้าซื้อผักอะไร
เชือกมันปล่อยนะ
คนไม่เท่าคำของเฮาตัวใดเลือกซื้อ
ฮะ ครั้งนั้น ครั้งหนึ่งของเรา โอ้ยสุสีจักสิว่าอะไรแหละมันก็มีบนลึกบนตื้นคือการเบิดทั้งหน้าของเราก็ได้
ดินมันบ่เพียงมันก็
อืมมันดินบ่เพียง มันคือ มันถ้าทางน้ำบาดาลมันเด็กมันก็ต่ำคือกัน มันเป็นบอนโน่นบอนต่ำว่าบ่ได้
ใช้กระไพเด้ เดี๋ยวจะเอาดินลง ต้องเอากระสอบขึ้นมาจูดนานยามันสิลงเด็กน้อยตกเว้ย
เอาบ่
ตอนนี้ก็มาจูดต่อเนาะวันนี้
อะไร อันนี้ฮะคือสิลูกสบายอยู่หรอกเขาว่า
จูดมื้อเช้านี้ลูกก็ขับว่าหอดจับ กับไฟเท่านี้นะมันบ่อยากมีพลัง
พลังงานต่ำ
กับไฟลุงเปลี่ยนเนาะ
มาในห้อย
มันใหม่ เอามันได้ใหม่กระสอบแล้วนี่โว้ย
แล้วมันก็มันใหม่ ถ้ามันใหม่ตอนนี้ให้ลูกผักเลย โอ้แน่นอน
อย่าทิ้งวันนี้อย่าทิ้งนะ เดี๋ยวที่กระสอบก่อนแล้วไม่สอดใจแบบ
โอ้ยอย่าต้องมันหาหมดแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อยบาทนี่พี่น้องเอ้ย
อาคนทางเรื่อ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 ง
สวยงาม
ไปบัดนี้ไหวเครื่องของเฮา
เครื่องเมียนว่ะ
ลุกอยู่บ่แหลม
ลุก
คิดว่ามันจะลุกอยู่ไหม
ลุกอยู่บ่
ลุก
อืมเอามาใส่เห็ดหยังนี่ฮะมาใส่เห็ดหยังเนาะ
อย่าใส่อย่าใส่ มันคิดกระสอบพนะ
บ่มียางเนาะแป๊บเดียวคันว่ายางนี่
ต่อไม้
ต่อไม้
ไฟ
เรียบร้อยสวยงามแล้วพี่น้องบัดนี้ เก็บเครื่องเก็บของบัดนี้
ดูปะ ไปเอาไปไปเอาไปไปเอาแม่ไปเอาไป
มันก็สวยงามแล้วพี่น้อง แต่มันก็อยากมืดๆแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วพี่น้องโดย จากคลิปนี้ทางน้องเหลก็สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อถ้าน้องเหลเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องเหลตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ขวางโฆษณาเด้อ โดยจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี